อย่าง ตับทำงาน
ลมหนาวมาแล้วค่ะ มาผิงไฟกันค่ะทุกคน
ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารถุงน้ำดี
สดชื่นยามเช้าค่ะ ลมพัดเย็นสบาย
ผลิตภัณฑ์เพชรราชาเรามีทั้งวิตามิน นะครับซึ่งมีครบนะครับ
นั่งผิงไฟกันค่ะทุกคน
วิตามินเอ
นิดหน่อยทำอะไร
นี้มีความจำเป็นต่อร่างกายทั้งหมด
เอาเอา
นะครับเราก็มี
เอา
นี่คือสมุน
มาผิงไฟกับแม่ค่ะ
ที่
หันตูดมาแล้วอ่ะ
ภาคตะวันออก
อ่ะมาทั้งสามสหายเขาเลยโอ้ค่ะ ค่ะ เอามาผิงไฟด้วยลูก ครับผมครับผมครับผมมงคล พี่เหยินก็มาค่ะ ครับผิงไฟกันค่ะทุกคน ลมพัดเย็นสบาย เอาเอาเอา เอา นั่งค่ะลูกนั่ง โอ้นั่งค่ะ เอา พี่มงคลค่ะ ผิงไฟกันค่ะทุกคน อากาศเริ่มหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะคะดู อุ่นมากเลยมงคล มงคลอุ่นมากเลยค่ะ มาพิงแม่ โอ้ยอุ่นมากมายค่ะ ต้องนั่งเบียดค่ะ นั่งพิงนะคะ มงคลค่ะลูก นั่งไกลๆหน่อยก็ได้ดูค่ะ เบียดค่ะ ความคิดเขาก็คือเขายังเล็กอยู่นะคะทุกคน <laughs> นั่งเบียดแม่อุ่นมาก เอ้าไฟแม่เริ่มดับแล้วค่ะ ไปจุดไฟอีกเร็วๆ สดชื่นยามเช้าค่ะ ผิงไฟกันค่ะทุกคน <laughs> มงคลนั่ง <laughs> สุขสันต์วันหยุดนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุขสันต์วันหยุดค่ะ